กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการ Top ไฟว์ Friday Top ไฟว์ Friday ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาจัดอันดับเกี่ยวกับข้อสังเกตสุดน่าสงสัยของตัว Paimon หนึ่งในตัวละครสำคัญที่เดินทางไปในที่ต่างๆ ร่วมกันกับนักเดินทางอย่างเราเสมอเลยนะครับ ซึ่งตัวของเรากลับไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวของ Paimon แม้แต่นิดเดียวครับ โดยตลอดการเดินทางของเรากับ Paimon นั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวที่เหล่าผู้เล่นสังเกตเห็นถึงความผิดปกติรวมไปจนถึงเรื่องราวแปลกประหลาดบางอย่างที่ตัวของ Paimon นั้นแสดงออกมานั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจัดอันดับกันนั้น เช่นเดิมครับ คลิปวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดย ร้านบริการรับเติมเกมอย่าง Junebiko Shop ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact ถังซาน พับ จี Mobile Free Fire หรือแม้แต่ Cookie Run รวมไปจนถึงเกมอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถตามไปที่ลิงก์เพจผ่านใต้ description ที่ผมได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ได้เลยนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับน้องต่ายสีขาว Junebiko Shop อันดับที่ ห้า ตัวละครที่บินได้แต่กลับตกน้ำสำหรับอันดับที่ ห้า ของเรานะครับจะเป็นเรื่องราวที่ถูกนำไปทำเป็นมีมในหลาย ๆ ครั้ง เนื่องจากตอนต้นเกมครับหลังจากที่ตัวของนักเดินทางอย่างเราตื่นขึ้นมาหลังจากที่เราต่อสู้กับอโนกอสในระหว่างที่เราครับกำลังตามหาพี่น้องของเรา เราก็พบเจอกับ Paimon ที่กำลังจมน้ำอยู่ และท้ายที่สุดตัวของนักเดินทางก็ได้ช่วยเหลือ Paimon ขึ้นมาได้สำเร็จครับซึ่งเรื่องน่าสงสัยก็ตามหัวข้อเลยครับเนื่องจาก Paimon นั้นมีความสามารถในการบิน แล้วทำไมตัวของเธอจึงจมน้ำได้ ซึ่งเรื่องนี้นั้นก็ยังเป็นที่ถกเถียงรวมไปถึงกลายเป็นมีมอยู่ไม่น้อย ซึ่งที่แน่ๆครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความตั้งใจของทีมผู้พัฒนาอย่างแน่นอน เนื่องจากในอีเวนต์ของเกม Honkai Impact X กับเกม Genshin Impact นั้น ทางทีมงานก็ได้มีการใส่ dialogue ที่แซวถึงเรื่องราวในส่วนนี้อยู่เหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่าในอนาคตก็อาจจะมีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวตรงส่วนนี้ให้กระจ่างมากขึ้นนั่นเองครับ อันดับที่ สี่ สิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นที่รู้จักสำหรับอันดับที่ สี่ นะครับจะเป็นเรื่องราวของการเดินทางระหว่างเรากับ Paimon นะครับโดยตลอดการเดินทางของเรากับ Paimon ในทวีปเทรแวตนั้น เราก็ได้พบเจอกับเหล่าผู้คนมากมาย ทั้งผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีความรู้รวมไปจนถึงคนธรรมดา เราและ Paimon นั้นก็ล้วนแล้วแต่เคยพูดคุยและทำความรู้จักมาแล้วแทบทั้งสิ้นเลย แต่สิ่งที่น่าแปลกนั้นก็คือหลายๆ คนที่เราเคยพบเจอนั้นครับไม่รู้ว่า Paimon เป็นตัวอะไร พวกเขาก็เลยพากันตั้งฉายาต่างๆ ให้กับตัวของ Paimon มากมายเลยครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุด โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่คิดว่าตรงนี้มันจะเป็นมีมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูตลกก็ตามนะ ซึ่งเรื่องราวตรงนั้นก็คือ ในตอนที่เราครับเจอกับโกโร่ครั้งแรกตัวโกโร่ครับบอกว่าตัวของไพมอนเป็นสัตว์เลี้ยงของนักเดินทางซะอย่างนั้นโดยส่วนตัวแล้วผมก็แปลกใจนะครับเพราะว่าตัวของโกโร่นั้นเนี่ยก็ไม่ถือได้ว่าเป็นมนุษย์ทีเดียวนะเขาก็เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์อยู่เหมือนกันดังนั้นการที่กล่าวถึงเผ่าพันธุ์อื่นแบบนี้นั้นเนี่ยแสดงว่าตัวของโกโร่ครับต้องไม่รู้แน่ๆว่าไพมอนนั้นเป็นสัตว์ชนิดไหนหรือเป็นสิ่งมีชีวิตแบบใดนั่นเองครับซึ่งอีกคนที่พูดเกี่ยวกับลักษณะของไพมอนก็คือนายหญิงแห่งโรงแรมหวังชูอินนะครับโดยเธอเนี่ยได้บอกว่าไพมอนนั้นเป็นสหายเอลฟ์ลอยน้ำซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าในทวีปเทรเวตนั้นมันมีสิ่งมีชีวิตอย่างเอลฟ์จริงๆหรือเปล่ายังไงก็คงจะต้องรอต่อไปนะเนาะจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวของไพมอนนั้นล้วนแล้วจะถูกเรียกแทนเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายครับดังนั้นมันจึงทำให้เรารับรู้เลยนะครับว่าเหล่าผู้คนนั้นไม่สามารถที่จะระบุได้แท้จริงนะครับว่าตัวของไพมอนนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรกันแน่อันดับที่สามตัวละครที่โมนาไม่สามารถทำนายดวงชะตาได้ภายในเกม GenshinImpact นั้นมีศาสตร์ที่มีความสามารถในการทำนายโชคชะตาของเหล่าผู้คนได้อยู่นั่นเองครับซึ่งไอศาสตร์ศาสตร์นั้นก็คือโหราศาสตร์โดยในตอนนี้คนที่มีความสามารถเกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหราศาสตร์นั้นก็คือโมนาของเรานั่นเองครับโดยโมนานั้นได้อธิบายถึงหลักการของวิชานี้ว่าวิชาที่เธอใช้นั้นเป็นศาสตร์แห่งดวงดาวน้ำศิลปะแห่งการทำนายโชคชะตาจากภาพสะท้อนของดวงดาวบนผิวน้ำซึ่งภาพสะท้อนในน้ำถือได้ว่าเป็นภาพสะท้อนแห่งสวรรค์จากภายในซึ่งผู้ใช้วิชานี้นั้นจะสามารถสังเกตความจริงของโลกผ่านทางภาพที่สะท้อนออกมาได้นั่นเองครับซึ่งวิชานี้นั้นก็เป็นความสำเร็จเพียงหนึ่งเดียวจากการพยายามค้นคว้ามากมายของอาจารย์โมนานั่นเองครับแล้วโมนาก็ได้รับสืบทอดวิชานี้ต่อมาจากอาจารย์ของเธอนั่นเองและหากเรานะครับอ่านตาม voice line ของโมนาต่อไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็เราจะพบนะครับว่าตัวของโมนานั้นสามารถที่จะทำนายดวงชะตาของตัวละครหลักๆได้เกือบทั้งหมดเลยทีเดียวนะเว้นแต่ตัวของเราแล้วก็เหล่าอาคอนนะครับซึ่งตัวของไพมอนครับโมนาก็ไม่สามารถที่จะสามารถทำนายดวงชะตาของเธอได้เช่นเดียวกันครับซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วนั้นมันจึงทำให้ไพมอนดูน่าสงสัยเข้าไปอีกครับตรงนี้เสริมให้นิดนึงนะครับตรงดวงชะตาของอาคอนนั้นผมเชื่อว่าโมนาเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่เธอไม่สามารถที่จะทานพลังของเหล่าอาคอนได้ยกตัวอย่างเช่นตัวของเธอเนี่ยครับเคยคิดที่จะดูดวงชะตาของเวนตินะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโมนานั้นสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลของแรงลมซึ่งนั่นน่ะก็ทำให้เธอถอดใจและไม่ดูดวงชะตาของเวนติอีกนะครับและเพราะเหตุนี้เองครับเรื่องราวของไพมอน ที่โมนาไม่สามารถทำนายดวงชะตาได้จึงกลายมาเป็นอันดับที่สามนั่นเอง อันดับที่สอง กลิ่นอายของดวงดาว เบาะแสตรงส่วนนี้ครับเราจะได้รับมาจากตัวของคาซึฮะ ซึ่งในตอนแรกที่เราเจอกับคาซึฮะในบทที่สองอารามพาบทนั้น ตัวของคาซึฮะเขาก็ได้กล่าวขึ้นมานะครับว่าตัวของเราและไพมอนนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจอย่างมาก คาซึฮะนั้นเขาสามารถรับรู้ได้ถึงกลิ่นอายของลมและดินจากตัวเราและไพมอน อีกทั้งยังมีกลิ่นอายของดวงดาวด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากนี่เป็นคำอธิบายถึงตัวเราเพียงแค่คนเดียวแล้วล่ะก็มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะตัวของนักเดินทางอย่างเรานั้นก็มาจากดาวดวงอื่นจริงๆ แต่ตัวของคาซึฮะครับเขาเหมารวมตัวของไพมอนเข้าไปด้วย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ ที่ตัวของไพมอนนั้นมีกลิ่นอายของดวงดาวเช่นเดียวกับเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากใครที่กดหน้าเมนูเข้าไปเนี่ยจะเห็นนะครับว่าในตอนที่ไพมอนปรากฏตัวขึ้นมานั้น ลักษณะของพลังนั้นก็มีเส้นสายของดวงดาวอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะสามารถเอามาเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องได้หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมาก ผมก็เลยยกให้เรื่องราวตรงส่วนนี้ครับขึ้นมาเป็นสิ่งที่น่าสงสัยเกี่ยวกับไพมอนในอันดับที่สองนั่นเองครับ อันดับที่หนึ่งชื่อของปีศาจไพมอนเรื่องราวนี้ครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าใน top ห้า ทฤษฎีของไพมอนนั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวนี้ติดอยู่ใน ห้า อันดับนั้นเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือชื่อของไพมอนนั้นดันไปตรงกับหนึ่งใน เจ็ดสิบสอง ปีศาจที่อยู่ในคัมภีร์ The Lesser Key of Solomon ซึ่งณเวลานี้ครับชื่อของเหล่าปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง นั้นก็ดันมาปรากฏอยู่ใน GenshinImpact ในรูปแบบของเทพอสูรและอาคอนนั่นเองครับ ดังนั้นมันจึงมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันครับที่ตัวของไพมอนนั้นอาจมีความเกี่ยวข้องกับสงครามเทพอสูรในอดีต ซึ่งถ้าหากว่าไพมอนนั้นมีความเกี่ยวข้องกับเทพอสูรในอดีตจริงๆแล้วเราก็ผมเชื่อได้ว่าเรื่องราวภายในเกม GenshinImpact ที่กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้นั้นก็น่าจะยกระดับความน่าสนใจหรือยกระดับความสนุกเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองครับ ผมก็เลยจัดให้เรื่องราวของชื่อไพมอนนั้นเนี่ยมาเป็นอันดับที่หนึ่งของเราในสัปดาห์นี้นั่นเอง โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับเรื่องราวน่าสงสัยของไพมอน เพื่อนๆล่ะครับ มีเรื่องราวที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวของไพมอนบ้าง ก็ลองคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวของไพมอนอยู่อีกไม่น้อยเลยนะครับ แต่มันก็ติดอยู่ที่กำแพงทางด้านภาษาของตัวผมนะ เพราะว่าตัวเกม GenshinImpact นั้นมีการแปลหลากหลายภาษามากๆเลยครับ มันจึงทำให้เรานะครับไม่รู้บริบทที่แท้จริงของคำพูดที่ทางผู้พัฒนาอยากจะสื่อออกมาจริงๆอะนะ ยกตัวอย่างเช่นใน quest ล่าสุดที่เราเดินทางเข้าไปยังชาซึม โดยก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงเสาที่อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดนั้น การแปลภาษาไทยครับจะแสดงให้เราได้เห็นว่าไพมอนกล่าวถึงใครบางคนอยู่ แต่หากแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็ มันจะเป็นคำศัพท์ที่แตกต่างกันออกไปครับ ซึ่งหากเราอยากจะยึดหลักของเนื้อเรื่องจริงๆแล้วแล้วก็ผมก็เชื่อได้ว่าน่าจะต้องไปอ่านจากภาษาจีนนะนะ แต่ตัวของผมครับไม่มีความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนนั่นเอง ดังนั้นผมจึงไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าควรยึดแบบไหนดีกันแน่ แต่ยังไงครับผมก็เชื่อว่า GenshinImpact นั้นยังเป็นเกมที่เปิดเผยเนื้อเรื่องไม่ครบนะ ดังนั้นการตีความในบริบทคำพูดนั้นน่ะจึงสามารถดิ้นได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอเรื่องราวที่เปิดเผยในอนาคตนะนะถึงจะสามารถยืนยันสิ่งต่างๆได้ สุดท้ายนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Sketcho เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ